สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆชาวชีวิตติดมูนะครับสำหรับทริปนี้นะครับ เราอยู่กันที่ไหนครับคุณแม่
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สวนป้อมมหากาฬค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะในทริปนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆชาวชีวิตติดมูนะคะ ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอพรในการขายอสังหาริมทรัพย์ หรือพูดง่ายๆก็คือขายที่ดิน ขายห้องชุด ขายบ้านนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่มีอาชีพขายอสังหาริมทรัพย์ หรือคนที่ต้องการขายที่ดินของตัวเองนะคะ
ใช่แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ จะได้มีความรู้นะครับ แล้วก็และที่สำคัญวันนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สวน
ป้อมมหากาฬค่ะ
ใช่แล้ว เดี๋ยวเราจะพาเดินทุกท่านเดินชมบรรยากาศไปพร้อม ๆ กันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะไปเจอกันที่วัด
สระเกศค่ะสำหรับเบื้องหน้านี้นะคะ ที่เพื่อนๆชาวชีวิตติดมูเห็นนะคะ ก็คือป้อมมหากาฬนะคะ แล้วรอบๆก็จะเป็นกำแพงเมืองป้อมมหากาฬนะคะ ซึ่งป้อมนี้นะคะ สร้างขึ้นในสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะได้เปลี่ยนแปลงเป็นสวนสาธารณะนะคะ แต่ป้อมนี้นะคะได้มีอดีตมาอย่างยาวนานก็คือในสมัยก่อนเนี่ยเป็นชุมชนที่อยู่ของชุมชนชาวบ้านป้อมมหากาฬนะคะ แล้วก็มีสถานที่ที่สำคัญอีกที่หนึ่งที่อยู่ในสวนนี้ก็คือคลองรอบกรุงนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูคลองรอบกรุงนะคะค่ะ หลังจากที่เมื่อกี้เราไปชมสวนที่ป้อมมหากาฬแล้วนะคะ เราก็ต้องเดินออกจากสวนนะคะ เพื่อจะเดินทางไปที่วัดสระเกศแต่ระหว่างทางนะคะ เราจะเจอคลองรอบกรุง โดยคลองนี้นะคะขุดในสมัยรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ในปีพุทธศักราช 2326 นะคะ และที่เห็นตรงนั้นนะคะก็คือจุดหมายปลายทางของเราวัดสระเกศค่ะ
มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่
วัดสระเกศค่ะ หรืออีกชื่อเรียกหนึ่งที่เป็นที่นิยมกันก็คือวัดภูเขาทองค่ะ
ใช่แล้วนะครับ คุณแม่ครับแล้วถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากจะ มาที่วัดเพื่อมาทำพิธีเรื่อง การซื้อขายที่ดินจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับคุณแม่
สิ่งแรกนะคะที่จะต้องเตรียมก่อนมาวัดก็คือสำเนาโฉนดที่ดินนะคะ ที่เราต้องการจะขายนะคะ แล้วก็เซ็นกำกับว่าใช้ในการขอพรที่วัดสระเกศเท่านั้นค่ะ
เอาล่ะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศที่วัดสระเกศ
จุดแรกนะคะที่ก่อนที่เราจะขึ้นไปบนภูเขาทองเพื่อขอพรนะคะ เราควรจะมาสักการะหลวงพ่อองค์ดำนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะมีที่ให้บูชาดอกไม้ธูปเทียนในการสักการะหลวงพ่อองค์ดำนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ จุดที่2นะคะ หลังจากเราสักการะหลวงพ่อองค์ดำแล้วนะคะ ณ วิหารหลวงพ่อองค์ดำนะคะ เราก็ควรจะมาเขียนใบโพธิ์นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็นการจารึกชื่อเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ ตอนนี้ให้ป๊าป๊าทินจารึกชื่อนะคะ แล้วก็ขอพรในสิ่งที่ต้องการปรารถนานะคะ ก็เราก็ทำบุญตามศรัทธานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใส่แบงค์20นะคะ แต่ถ้าจะมากกว่านั้นก็ได้ เพื่อวัดจะได้เอาไปบำรุงหรือปฏิสังขรณ์ในการซ่อมแซมวัดนะคะ หรือบูรณะวัดนะคะ ค่ะ หลังจากที่เขียนเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีเชือกอยู่แล้วในใบโพธิ์นะคะ เราก็ไปเลือกติดตามจุดที่ เราอยากจะติดนะคะสวยงามมากเลยค่ะ ตอนนี้ป้าทินนะคะกำลังเลือกจุดนะคะ ได้จุดแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปทางขึ้นเจดีย์ภูเขาทองเลยนะคะ ถึงแล้วค่ะ สถานที่ที่เราจะขึ้นไปนะคะ
องค์รุ่งเรืองรุ่งโรจน์
อันนี้คือ
ด้วยประทีปคือปัญญา
Welcome to the Golden Mount พระบรมบรรพตภูเขาทองนะคะ
ทรงชนะสัตว์พรหมผู้มีอัธยาศัย
เป็นทางขึ้นที่เราจะ
ชอบพระสัจจะ
นำโฉนดที่ดินนะคะ ไปขอพร
แต่จะยกมาพระไทยโหงหนึ่งองค์เป็นคนมืดมนยิ่งนัก
ในการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพื่อให้เราสามารถขายอสังหาริมทรัพย์ที่เราต้องการได้นะคะ
ด้วยเวทนาดี คือปัญญา
ระหว่างทางขึ้นก็จะมีบรรยากาศที่สวยงามมากเลยแวดล้อมไปด้วยแมกไม้นะคะ
ดูข้อนี้ก็พูดถึงเรื่องประจำตน นักบวชนอกพระพุทธศาสนาเหมือนกันแสดงที่เข้าฌานได้
เมื่อขึ้นมาจากทางขึ้นนะคะจุดแรกตรงนี้จะเป็นจุดที่พักก็ได้สำหรับคนที่
เข้าฌานอย่างนั้นเข้าฌานอย่างนี้รูปฌานและรูปฌาน แล้วก็ไปเกิดเป็นพรหม
อาจจะเดินแล้วพักไปก็ได้นะคะ
ก็ยังทำได้อยู่
ซึ่งตรงนี้จะแวดล้อมไปด้วยระฆังแล้วก็ค้องนะคะ
พระพุทธเจ้าทรง เปลี่ยนฌานมาแล้ว
ค้องใบใหญ่เลย
ในสำนักของท่านฤาษีทั้งสอง
ตรงนี้มีความเชื่อว่าในการตีระฆังเนี่ยค่ะหนึ่งก็อาจจะทำให้เราเนี่ยได้บอกท่านว่าเราได้มาถึงแล้วนะคะและอีกความเชื่อหนึ่งก็คือ
คืออุทกดาบสและอาราธดาบส เพราะฉะนั้นจึงทรงแสดงฤทธิ์ได้ต่างๆและทรงเข้าฌานได้
การตีระฆังหรือตีค้องเนี่ยเพื่อเป็นการขอพรแล้วก็เป็นการทำให้เรามีชื่อเสียงกังวานไกลนะคะ
รวดเร็ว เข้มงวดกวดขัน ดี ยิ่งกว่า ทรง
ตอนนี้ดร.แพรนะครับ
จัดรูปจัดร่างขึ้นให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนั้น
กำลัง ตีเคาะระฆังนะครับ เพื่อให้มีชื่อเสียงโด่งดัง
นับได้ว่าเป็นวัดที่
นะครับดังกังวานเหมือนเสียงระฆังนะครับ
มีแผนผังของการก่อสร้างที่ดีเยี่ยมวัดหนึ่ง
ตอนนี้
และ
ค่ะเมื่อมาถึงจุดแรกนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นไปบนเจดีย์ภูเขาทองนะคะ เราจะเจอพระพุทธนวมงคลนะคะ แนะนำให้ท่านบูชาดอกไม้ธูปเทียนเพื่อมาสักการะท่านนะคะ และจุดที่สองก็จะเป็น รูปเสมือนนะคะที่เป็นพระบรมบรรพตภูเขาทองนะคะสำหรับคนที่ไม่สามารถขึ้นไปข้างบนได้นะคะก็สักการะตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะหรือก่อนที่เราจะขึ้นไปเราก็สักการะตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะและทางวัดก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนให้บูชาด้วยนะคะชุดละ20 บาทค่ะ เมื่อขึ้นมาจากทางบันไดที่เป็นทางขึ้นสวรรค์นะคะเราก็จะมาพบพระบรมบรรพตหรือเจดีย์ภูเขาทองนะคะซึ่งในการทำพิธีเนี่ยเราต้องกล่าวคำบูชาสักการะแต่ก่อนที่เราจะกล่าวคำบูชาเนี่ยเราต้องซื้อเครื่องถวายเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามีเครื่องถวายอะไรบ้างนะคะ ค่ะตรงนี้นะคะเป็นจุดบูชาเครื่องสักการะพระบรมบรรพตหรือเจดีย์ภูเขาทองนะคะซึ่งเราสามารถบูชาได้ตามความศรัทธาของเราเลยนะคะก็จะมีเครื่องบูชาให้2แบบนะคะอันแรกก็คือผ้าไตรนะคะเป็นผ้าไตรที่ทำให้เราเนี่ยบูชาและเราจะมีชีวิตที่ร่มเย็นเป็นสุขนะคะส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นกระดิ่งแล้วก็แผ่นบูชาเสริมดวงนะคะตรงนี้ก็จะมีบาตรที่รับแผ่นเสริมดวงอันนี้ใส่ไว้ในบาตรนะคะส่วนที่เราจะมาขอพรเรื่องการขายโฉนดที่ดินเดี๋ยวเราจะพาไปดูบาตรที่สำคัญในการใส่โฉนดที่ดินนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็ได้บูชาผ้าไตรนะคะเพื่อจะถวายพระบรมบรรพตกับอีกชุดหนึ่งนะคะเป็นแผ่นหนุนเสริมดวงนะคะให้มีโชคแล้วก็กระดิ่งให้มีชื่อเสียงมีโชคนะคะค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการสักการะนะคะ ไปตรงนี้ หลังจากที่เรากล่าวคำสักการะพระบรมสารีริกธาตุแล้วนะคะผ้าไตรที่เราเช่าบูชามาเนี่ยนะคะเราควรจะถือเดินรอบพระบรมบรรพตหรือเจดีย์ภูเขาทอง3รอบแล้วก็พาผ้าไตรเนี้ยไปวางในจุดที่ทางวัดให้วางถวายนะคะ ค่ะที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะคะก็คือสิ่งที่เราไปบูชาได้แก่ผ้าไตรหรือกระดิ่งมงคลแล้วก็แผ่นโภคทรัพย์มงคลนะคะหรือถ้าเราไม่ได้บูชาเราก็สามารถพนมมือนะคะแล้วก็จะนิยมเดินบนรอบพระบรมบรรพตเจดีย์ภูเขาทอง3รอบนะคะสำหรับท่านที่บูชาผ้าไตรก็จะเอาไปวางไว้ในจุดที่ทางวัดเขาให้ตั้งนะคะแล้วส่วนกระดิ่งกับ แผ่นโภคทรัพย์นะคะก็ได้กล่าวไว้ตอนต้นแล้วว่าให้ไปแขวนไว้ณเทพองค์ไหนที่เราอยากจะได้พรข้อไหนแล้วก็ไปหยอดลงในบาตรที่ใส่แผ่นโภคทรัพย์นะคะ
ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ดร.แพรนะครับกำลัง ทำพิธีนะครับขอพรนะครับ ขอบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะครับแล้วก็ ทำพิธีนะครับในเรื่องของการ ซื้อขายที่ดินนะครับซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะครับให้ได้ราคาโดนๆตามที่ใจปรารถนานะครับตอนนี้ ให้ชมบรรยากาศ สดๆเลยนะครับตอนนี้
ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ที่องค์เทพมั่งมีสีสุขนะคะ ซึ่งเมื่อกี้ที่เราบูชาแผ่นหนุนดวงโภคทรัพย์นะคะ กับกระดิ่งมหามงคลนะคะ ซึ่งกระดิ่งอันนี้นะคะจะทำให้เรามีความเชื่อว่าเป็นสิริมงคลแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้เรามีชื่อเสียงที่ก้องกังวานไกลนะคะ ซึ่งในกระดิ่งนี้นะคะจะมีใบโพให้เราสักการะชื่อ แล้วก็สามารถเขียนขอพรได้นะคะ ส่วนแผ่นโภคทรัพย์ที่อยู่ในนี้นะคะ ก็จะเป็นแผ่นทองนะคะ ซึ่งเราจะมาใส่ในบาตรนะคะ บาตรอันนี้ก็คือให้เราตั้งจิตอธิษฐานบรรจุแผ่นดวงโภคทรัพย์มหามงคลในการ ขอสิ่งที่เป็นมงคลเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองนะคะ แล้วทางวัดก็ยังให้ยันกับสายสิญจน์นะคะ ที่เป็นยันหนุนดวงโภคทรัพย์นะคะ และเดี๋ยวเราจะพาไปดูพิธีการที่วันนี้เป็นจุดไฮไลท์ของเราก็คือการนำโฉนดที่ดินที่เราอยากจะขายมาขอพรนะคะ ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงจุดพิธีที่สำคัญแล้วนะคะสำหรับคนที่อยากจะขายอสังหาริมทรัพย์ หรือคนที่มีอาชีพเกี่ยวกับการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์นะคะ ตรงแผ่นสี่เหลี่ยมๆนั้นเราจะเห็นว่าเป็นหมุดโฉนดที่ดินนะคะ โดยพิธีการที่เราจะขอพรในเรื่องนี้นะคะ จะมีวิธีปฏิบัติโดยเรานำโฉนดที่ดินนะคะ มายืนขอพรโดยอธิษฐานว่าข้าพเจ้าชื่อนามสกุลนะคะ มีความต้องการจะขายบ้านเลขที่เท่าไหร่นะคะ ซึ่งถ้ามีหลายบ้านเลขที่ก็ให้บอกทุกบ้านเลขที่นะคะ หลังจากนั้นเมื่ออธิษฐานเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เอาโฉนดที่ดินนะคะที่เตรียมไว้นะคะ ซึ่งโฉนดที่ดินอันนี้นะคะจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเขียนว่าใช้ในการขอพรเท่านั้นเพื่อป้องกันไม่ให้เอาไปทำอย่างอื่นนะคะ แล้วเมื่อเราอธิษฐานเสร็จนะคะ เราก็จะใส่ลงไปในบาตรอันนี้ที่เรียกว่าบาตรหมุดสะดือเมือง ปรารถนาความสำเร็จบ้านที่ดินอธิษฐานตามความต้องการ และนำโฉนดที่ดินใส่บาตรนี้แล้วก็สาธุ และเราก็ขอให้เราสมปรารถนานะคะ
ตอนนี้นะครับดร.แพร กำลังทำพิธี ขอพรนะครับนำสำเนาโฉนดที่ดิน นะครับ มาใส่ ในบาตร เพื่อขอให้ขาย ที่ดิน ได้ตามราคาที่ตั้งใจไว้ที่อยากได้ เพื่อให้สมความปรารถนานะครับแล้วก็บรรยากาศโดยรอบตอนนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ ประชาชนนะครับมา สักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุ โดยการนำ พระไตรนะครับเดินวน รอบ พระมหาเจดีย์3 รอบนะครับเพื่อเป็นสิริมงคล ให้กับตัวเองนะครับ
จุดตรงนี้นะคะก็เป็นจุดสุดท้ายนะคะ หลังจากที่เรานำโฉนดที่ดินนะคะ ไปขอพรตามความประสงค์ของเราแล้ว ก็จะนิยมมาใส่ชื่อบรรพบุรุษตลอดจนชื่อเราแล้วก็ครอบครัวของเรานะคะ แล้วก็จะถวายเงินตามกำลังและศรัทธานะคะ เพื่อจะนำเงินที่ได้นะคะ ไปซื้อผ้ามาห่มเจดีย์นะคะ ดังที่เห็นในภาพนะคะ ก็จะเป็นการทำบุญกุศลอีกทางหนึ่งนะคะ เป็นความเชื่อความศรัทธานะคะ ก็ ทุกท่านที่มาก็สามารถทำได้ตามที่ขั้นตอนที่กล่าวไว้อีกจุดหนึ่งนะคะ ระหว่างทางลงจากพระบรมบรรพตเจดีย์ภูเขาทองนะคะ เราควรจะมาสักการะหลวงพ่อโตนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดนี้นะคะ แล้วสิ่งที่จะขาดไม่ได้เลย เพื่อให้เราเนี่ยมีเงินทองไหลมาเทมา แล้วเจริญไปด้วยโภคทรัพย์ แล้วก็ขายที่ดินได้ราคาตามที่เราคาดหวังนะคะ ก็คือควรจะบูชานะคะ ถวายข้าวสาร ซึ่งทางวัดก็จะนำข้าวสารเงินที่เราสักการะ ข้าวสารนี้นะคะ ไปทำบุญต่อไป
เฮ้เสร็จเรียบร้อยครับชีวิตติดมูสำหรับทริปนี้จบทริปเรียบร้อยคุณมอมีมีอะไรฝากเพื่อนๆไหมครับก่อนจากกันไป
ค่ะหวังว่านะคะเพื่อนๆจะได้เคล็ดลับดีๆนะคะ ในการสักการะขอพรเพื่อขายที่ดินนะคะ หรือซื้อที่ดินหรือคนที่มีคดีความเกี่ยวกับที่ดิน ก็สามารถมาขอพรจากที่นี่ได้นะคะ ซึ่งมีผู้ทำสำเร็จไปหลายรายแล้วนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงชอบรายการของเราและฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับเราในการทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย